สวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหล คิดถึงจังเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีวันเด็กแห่งชาติว้าย ก็อยู่กับคุณลูกคุณลูกบ่าวสองคนนะคะ อันนี้กรุณาอย่าไปโฟกัสสิ่งที่รกๆนะคะ เพราะว่า ห้องที่มีเด็กนะคะ ยังไงก็ไม่ สะอาดเออยังไงก็ไม่เรียบร้อยอะไรลูกอะไรลูกอะไรครับอะไรครับ ยังไงก็ มีรกบ้างเนาะนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ ตอนนี้ก็ ป้อนข้าวนางอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อ่ะป้อนข้าวนางอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ คุณแม่ก็ เพิ่งถ่ายงานเสร็จเพิ่งถ่ายงานเสร็จเนาะอันนี้มันมันไม่มีกล้อง จับอีกตัวหนึ่งอีกเพราะอีกตัวหนึ่งให้ลูกดูการ์ตูนอยู่ อ้าว นางก็กินได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ เริ่มไม่ค่อยกินละ เริ่มหาของให้เล่นก่อน โอ้น้องครับ น้องครับนี่ อืม เนี่ยตอนนี้ก็หลอกล่อให้ รับประทานข้าวอยู่นะคะ ช่วงนี้นางเกรี้ยวกราดมาก ดูท่า ดูท่านั่งกินข้าว วันเด็กก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้พาไปไหนหรอก เพราะว่า เขาก็เซฟเรื่อง โลกเรื่องอะไรกันนะเนาะ ได้ยินไหมนี่คือวางไว้ ก็ไกลอยู่เหมือนกัน นี่ก็เราก็เพิ่งถ่ายงานเสร็จกันเนาะถ่ายงาน อ่าของจอห์นสันงานแม่ลูกเนาะงานน้องอืม อะไรลูก อันนี้ไหมอ่ะ เพิ่งถ่ายงานเสร็จแล้วก็ ถ่ายงานเสร็จแล้วก็เพิ่งได้กินข้าวเนี่ยตอน สี่ทุ่มโอ้โห ถือว่าดึกเฮ้ย วิ อ่ะ เพิ่งกินข้าว เพิ่งกินข้าวคุณแม่ก็ถ่ายงานของคุณแม่ด้วยแล้วก็มีงานของแม่ลูกด้วยอืมก็ วันหนึ่งก็พยายามทำให้ได้สัก อย่างต่ำคือสองงานวันนี้ได้สองงาน เพราะว่าออกไปซื้อของข้างนอกมา ก็เป็นเป็นของจอห์นสัน เป็นอ่าครีมทาผิว นะคะหอมเหมือนกันแหละหอมดี เป็น ออร์แกนิกด้วยนะคะ ก็เนี่ยแหละที่ทุกคนแบบว่าเออเห็นห่างหายไปก็บางครั้งก็ยุ่งยุ่งอยู่กับลูกกับอะไรทั้งทำงานด้วยมันก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ นี่ไง โอ้ย นี่เห็นไหมนางกำลังเกรี้ยวกราดช่วงเนี้ย เอาอะไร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  เอาอะไรเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเนาะ เอาแต่ใจ นี่ โฆษณาก็ไม่ได้เด้อทุกคน โฆษณาก็ไม่ได้ โวยวาย
สวัสดีตัวฉันตอนอายุยี่สิบ ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาจะช่วยเธอเจอสิ่งที่ใช่ เชื่อสิว่าเธอจะ
เย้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  อย่าลืมกด subscribe นะคะ บางครั้งก็ไม่กิน เลี้ยงเด็กต้อง คือแบบต้องอารมณ์เย็นใจเย็นมาก นะคะ ก็เดี๋ยวกินเสร็จนี่ก็สี่ทุ่มยี่สิบละก็เดี๋ยวจะเอาอาบน้ำนอนแต่แต่นางเพิ่งตื่นตอน เอาใหม่เหรอ เปลี่ยนเหรอลูก นางเพิ่งตื่นตอน สามทุ่มนะ มันตัดเว้ย เอาอะไรอีกลูกเอาอะไรอีก ทำไมปลามันโดดไปมาล่ะฮะ เอานี้ขึ้นเลยเอานี้ขึ้นรถเลยทำไมล้อรถหนูเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
แปลกจังเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
มันไม่เท่ากันนะ
เกิดเรื่องผิดปกติไปดูกัน
โอเค
วันนี้ทุกคนทำตัวแปลกๆเกิดอะไรขึ้
ผมพบว่าหลายๆคนทำตัวแปลกประหลาดกัน
คุณแม่ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะวันนี้
นอกจากนี้ ระดับน้ำใต้ดินและสนามแม่เหล็กของโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไป
ก็ ก็ จะลดความอ้วนด้วยแหละ
แปลว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรอ
แต่ถ้าแบบมีอะไรที่น่ากินน่ากินก็มันอดไม่ไหวจริงก็ต้องกิน
แผ่นดินไหวเป็นเรื่องคาดเดายาก
เพราะคุณแม่
ผมจะคอยจับตาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้
ยังไม่ค่อย firm นะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยอืมแต่ก็
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนกพิราบสงสารหายตัวไปเมื่อเช้านี้
ข้าวก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็เนี่ยแหละ
ซึ่งมันอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องสนามแม่เหล็กด้วยก็ได้
เอา บางครั้งก็กินกับลูก
เพราะงั้นคุณต้องรีบตามหาเขาให้เร็วที่สุด
อืม กับข้าวนี้ก็ผัด อ่า
สุดยอดหน่วยกู้ภัยไปกันเลย
บรอกโคลีใส่แครอทแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ ใส่ไข่แดง ไข่แดง ก็มาต้มก่อน นะ ก็วิธีทำของคุณแม่ก็ จะเอาบรอกโคลีกับแครอทอะไปต้มก่อนไปลวกน้ำร้อนก่อนเหมือนประมาณว่าแบบล้างสารพิษอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ล้างในหลายน้ำเสร็จแล้ว ล้างให้หลายน้ำ แล้วก็ไปต้มไปลวกอีกทีนึง แล้วก็มาผัดใส่กับ ปลาแซลมอน แล้วก็พอ ปรุงรสชาติอะไรเรียบร้อยแล้วก็ แกะไข่แดงมาใส่แค่นั้นก็เสร็จ เนาะ อ้วนก็จะชอบ ชอบเมนูนี้เหมือนกัน แต่ถ้ากินมากๆนะก็จะเบื่อ
โอ้แย่แล้วฉันหลงทาง ไปทางไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้เริ่มมีแบบ เอาแต่ใจละ เอาแต่ใจเป็นละ
กิกี้เราค้นหาทุกที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นเขาเลย
กิกี้
บางทีเราอาจจะบินสูงเกินไป
กิกี้
ลองลงไปใกล้พื้นดินกันเถอะ ฉันเห็นเขาแล้วอยู่นั่นไง
กิกี้
โอ้ยนั่นสุดยอดทีมกู้ภัย
กิกี้ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
สวรรค์
เอาเร็วๆ พร้อมเอามาใส่
คุณนกพิราบสงสารอยู่นี่เองฮะคุณบาดเจ็บเหรอ
อุ๊บ
ใช่แล้วเจ็บมากด้วยช่วยฉันที
ไม่ต้องห่วง จะช่วยตรวจให้นะใช่แล้ว
โอ้ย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 เอานี่ใส่นี้ เอา
การวิ่งแล้ว
ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมอะครับ ใส่อย่างนี้ได้ไหม
เหินออกมาแล้ว
ใส่อย่างนี้ได้ไหม
ปีกของเขาถูกกิ่งไม้ผูก
โธ่ฉันต้องไปส่งพัสดุด้วยนะสิ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราช่วยเอง เริ่มการย่อส่วน เจอแล้วล่ะ เริ่มการสแกนและเตรียมพร้อม ว้าวลงแรงมากฉันเล็งเป้าหมายได้ถูกเลย
บ้านฉัน
เอาอะไรลูก
เราไม่ได้เอาอาหารมาด้วย แล้วของเล่นผมล่ะฮะ
ของเล่นซื้อใหม่ก็ได้ อาหารกับบ้าน เราก็หาใหม่ได้นะ
ถูกต้องครับและคุณยังมีเพื่อนอย่างสุดยอดทีมกู้ภัยอยู่ด้วย
ตรงนี้จะมองเห็น ไอ้
แม่ครับฟองอากาศตามเรามา
มันบังขากล้องทำไงดี อย่างนี้ได้ไหม
น้ำขึ้นสูงเร็วเกินไป
อย่างนี้ได้ไหม
เราจะทำไงดีจะออกจากที่นี่ได้ไหมนะ ผมคิดอะไรออกแล้วโมเน่
มันก็จะหุบปากบางทีถ้านางไม่ได้ดังใจเลย
ดึงสูงขึ้นอีกหน่อยน้ำมันขึ้นมาเร็วมาก
<laughs> มันก็
ตกลง
โขกกะโหลกหัวเนี่ยโขกกะโหลกหัวเนี่ย โขกเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ไอ้ ตัวตัวตัวเนี่ย
เอาไหนเนี่ยเหรอ เอา
ตัวน่ะ
แล้วหนูปาไปทำไม
สุดยอดความเร็ว
เห็นทำแม่หมดแล้วมั้ง เอา แน่ เอาใจยากยากเอาใจ เอาใจ เอาใจยากยากตัวเด็กน้อยอ่ะ เดี๋ยว อ่า หลังจากนาทีนี้นะคะ คุณแม่ก็
ใช่
จะพูดลองพูดเป็นภาษาลาวดูสิคะว่าจนจบคลิปนะคะว่าจะรอด
บ่อน้ำไม่ปลอดภัยแล้ว
มีน้ำขึ้นจากบ่อน้ำแห้ง
ไหมนะ กับน้องนะ
อาจเป็นสัญญาณของแผ่นดินไหว
เออ
โอ้ตัว
แต่อาจเป็นสาเหตุอื่นก็ได้
โอ้ยจูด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 เอาใจ
สภาพอากาศเปลี่ยนหรืออะไรอย่างอื่นนะ
เอาใจก็ยากยากเด้อเด็กน้อยอ่ะ
เมื่อมีสัญญาณของแผ่นดินไหว
อ้ำเข้าไปเด้
เราก็คาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเหรอ
อ
เออไม่ขนาดนั้นนะแต่เราคาดดูสภาพอากาศด้วยการวิเคราะห์ภาพนิ่งจากดาวเทียม
โอ้ เป็นคนที่แบบว่าชอบภาษาอีสานมากแต่แบบว่า
แตกต่างจากแผ่นดินไหวมาจากส่วนลึกภายในโลก
แม่เป็นลาวแต่ แม่เป็นลาวพ่อเป็นลาวแต่
เทคโนโลยีทุกวันนี้ยังไม่พบวิธีทำนายการเกิดแผ่นดินไหวได้
อีสานมันก็คล้ายๆลาวเหมือนกันเนาะ
แล้วเราควรทำยังไงดี
จริงๆแล้วอะ
ไม่ต้องห่วง สุดยอดทีมกู้ภัย พร้อมช่วยนายให้ปลอดภัยเสมอนะ
มันก็จะมีภาษาอีสานมั่งลาวมั่งอะเนาะปนกันอะ
คนความเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยจากแผ่นดินไหวเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ
หัดพูดอยู่หัดพูดภาษาอีสานอยู่
ให้การวางเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หนักไว้ด้านล่าง และของที่เบากว่าให้ไว้ด้านบน และอย่าลืมเปิดทางเดินและทางเข้าให้โล่งเสมอด้วย
เป็นคนชอบภาษาอีสานมากเนาะ
ได้ฮะ
พ่อแม่ก็เป็นลาว
ดีเลย นี่เป็นบ้านหลังใหม่ของเรา
นะคะ พ่อก็เป็นลาวแม่ก็เป็นลาวภาษาอีสานมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ
โอ้เกือบลืมเลยนี่พัสดุของนาย
เออเห็นไหมเมื่อกี้ลืมเลยเห็นไหมทำไมไม่ทักอะ
ดูสิผมได้ลูกโลก ผมหวังว่าจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเหมือนกับสุดยอดหน่วยกู้ภัย
โอ้โห ลุกทำไมลูกลุกทำไม อายอายไม่ได้ใส่เกงไม่ได้ใส่เกงเตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วอะไร บัตรอะไรลูก ฮะ
สุดยอดหน่วยกู้ภัยจะปกป้องคุณเอง
อะไรลูก เออเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวก็อาบน้ำเนาะคันเหรอ ถอดเหรอ
ฝึกซ้อมการตอบโต้
ถอดอย่างนั้นแม่ก็ต้องปิดคลิปก่อนที่จะถอดอะเนาะ ว้าย
พ่อ
เรียบร้อย
อืม
แจ๋
อืม ต้องปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่านาง จะต้องอาบน้ำแล้วเนาะแล้วก็นางอยากถอดเพิดแล้ว
อะไรนะ
นะคะ
ไม่มีปัญหา
ก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
เกิดเหตุฉุกเฉิน โมเน่
Waranun Channel แล้วก็เพจแฟนเพจนะคะ
รับมาที
Nan Infinity ด้วยนะคะเป็นภาษาไทยนะคะก็อย่าลืมกดให้กำลังใจกันเนาะมีปุ่มให้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดหน่อยนะคะแล้วก็ฝากดูกันหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แนนหน่อยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ